สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ รถควันดำแก้ไขได้ ควันดำของเครื่องยนต์ดีเซล เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งทำให้คาร์บอนบางส่วนในน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ได้ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน จึงเหลือเป็นเขม่าวดำออกมาทางท่อไอเสีย ซึ่งสามารถวิเคราะห์แยกสาเหตุที่รถมีควันดำได้ดังนี้ หนึ่ง เครื่องยนต์สึกหรอมาก เช่น ลูกสูบและกระบอกสูบ แหวนลูกสูบชำรุด สอง ปั๊มฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงชำรุด และทำงานไม่ถูกต้อง หรือฉีดน้ำมันในจังหวะที่ไม่ถูกต้อง สาม หัวฉีดน้ำมันแรงดันสูงที่จ่ายเข้าไปในห้องเผาไหม้ชำรุด สี่ กรองอากาศอุดตัน ห้า น้ำมันเครื่องมีอายุการใช้งานมาก หก เขม่าวควันดำและฝุ่นละอองค้างอยู่ภายในท่อไอเสีย วิธีแก้ไข หนึ่ง ซ่อมแซมเครื่องยนต์ในส่วนที่สึกหรอ เช่น เปลี่ยนลูกสูบ แหวนลูกสูบ หรือทำการคว้านกระบอกสูบ แล้วเปลี่ยนลูกสูบให้ใหญ่ขึ้น สอง ทำการเช็คปั๊ม โดยนำเข้าศูนย์บริการ ทำการปรับแต่งปั๊มจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เปลี่ยนชิ้นส่วนที่ชำรุด สึกหรอ รวมทั้งปรับแต่งหัวฉีดน้ำมัน และเปลี่ยนชิ้นส่วนที่สึกหรอ รวมทั้งการปรับแต่ง อัตรา และจังหวะการฉีดน้ำมัน ให้ถูกต้อง เป็นไปตามบริษัทผู้ผลิตกำหนด สาม เปลี่ยนไส้กรองอากาศใหม่ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ สี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตามระยะเวลาที่บริษัทผู้ผลิตกำหนด ห้า ปรับแต่งเครื่องยนต์ให้ทำงานถูกต้อง ตามระยะเวลาที่เหมาะสม หก ทำการล้างท่อไอเสีย โดยใช้น้ำหรือลม ฉีดชะล้างเขม่า และฝุ่นละอองภายในท่อไอเสีย ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง รถควันดำแก้ไขได้ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ